อันนี้เป็นไมค์ ทำไมทันสมัยอย่างนี้
เอา เดี๋ยวนี้ก็ต้องทันสมัยที่ Sunee Tower อีหยังนี่มาผาดอีหยังแบบนี้
เฮ็ดบ่เป็นค่ะคุณแม่
<laughs> ก็เฮ็ดคือคอยเจ้าก็นั่งซื่อๆ
อุ๊ยพี่เวีย เราไม่ถ่ายรูปกันก่อนเหรอคะ
มาดองดอก
เราจะพูดอะไรกันบ้าง
มีหยังขายแน่ มีหยังโปรโมทแน่
ก็จะมีกาแฟเมนูกาแฟสองแก้วสองแก้วห้าสิบห้าบาท
ไล่แล้วบ่เพิ่นไล่แล้วเด้อนี่
อ้าว
<laughs> อ่ะเว้าไปเว้าไปเห็นข่อยบ่ <laughs> ซาเสียวตายแล้วถอดอันอันนี้สักหน่อยถอด
คำถามพูดไลฟ์เร็ว
ว่าเป็นหยังดอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวซาวเสียวเขามาสักอัน สามพันแปด เท่ากับเริ่ม จริงจัง งามบ่ล่ะงามบ่คะแอดมิน
อืม
คนงามทั้งสองเนาะสวยเนาะโอเค
ป่วนแห้ง
บ่อัน
เอาออกซะค่ะ
ลืมลืมลืม
แล้ว
ว่าเป็นหยังดักเนาะ
เรานั่งไกลกันอยู่
จังใดเนาะมื้อนี้จริงๆนะเฮาควรสิล่ำมาสก่อนนะ
นั่นแหละ
แมนบออ่ะเพลงเพลงไอเวีย
เรา
เปิดเพลงให้แน่นะแอดมิน แอดมินสาวสวยเปิดเพลงมันก็สะบดังเพราะว่าไม่ก็อยู่อยู่น้ำเฮาสองคน
พี่เวีย วันนี้มีพี่เวียด้วยนะ
พี่เวียมาติ
แมน
ไอเวีย เจ้าก็เซอร์ไพรส์ข่อยแห้งแท้เซอร์ไพรส์ซาเสียวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอนเอาโทรศัพท์มาบอ
เอามาอยู่ค่ะพี่นุ้ย
กดกดแชร์กดแชร์ก่อนเลยจ้า
อ๋อก็แช่เนาะ
แมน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  ตอนนี้ชาวโซเชียลเป็นเข้ามาเดี๋ยวขอเบิ่งก่อนเป็นเข้ามาสักคนแล้วเก่าคนแล้วนะคะเดี๋ยวขอกดแชร์ก่อนนะคะ แชร์แชร์แชร์บัลเสียงเสียงเฮาโอเคบอฟังก่อน
อืม
เออโอเคอยู่ นั่นนั่นเบิ่งเฮาสองคน เออ เอาเพลงเอาเพลง โพสก่อนโพสก่อน สิบสองคนสิบสองคนเข้ามาแล้ว
ไซส์ละนอ
เห็นบอ Sunee Tower
เห็นแล้วค่ะ
เบิ่งยู message มันจะขึ้น สิบสองแล้วนะคะ
เดี๋ยวให้เพจ เอส เอฟ แชร์คนดูเป็นแสน
นั่นอ่านทักทายเข้ามาแล้วนะคะคุณคุณเอฟเฟิร์สนะคะคุณเอฟเฟิร์สนะคะดีครับดีค่ะ
อยู่ก่อนได้อค่ะมามาลุ่นรับตัวหนัง
แม่มันนี่เพื่อจะแจกตัวนางนะคะ เอส เอฟ นะคะเพื่อนใจดีแห้งมาตอนใดก็แจกตอนนั่นก็ได้ <laughs> สื่อหนึ่งแถมหนึ่งมาได้เป็นบอล่า
แมน
จากรางวัลมือนี่
สิบรางวัล
สิบรางวัลนะคะยี่สิบคนได้ได้เพิ่นจะได้ คุณนภาวรรณบอกค่ะสวัสดีค่ะ คุณอาทิตยาออนิวรับส้มอยู่นะคะตอนนี้ก็ขอบคุณหลายค่ะ นะคะ อ่ะพ่อไม่พ่ออันซิฟอนบอล่าเพลงมาหรือยังคะแอดมิน ค่ะแอดมินจัดเพลงมาสหน่อยเน่ถ้าได้จะจากซิฟอนตอนฮับไอเวีย
มันเอาแบบเชื่อมันนี้ไม่ได้
อีหยังจะสิเสียอีหยัง
เพลงเพลงเพลง
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอเวียห้องเองบ่นี่
คุณธงชัยค่ะ
<laughs> อ๋อคุณนกไส้ประสงค์สันติปะคะ อ้ายอาค่ะเมือนค่ะเมือนค่ะน้องแอนมามา
เล่นว่าเป็น
ซ้อมถ่ายไอเวียเด้เน่
วันนี้ไอเวียมา
ฉันไม่ได้เก่งใจสุดซะเลยนะคะนี่
บอกให้แต่งตัวเบา
อ่าน้องแอนมาจ้าเบาได้ยังไงล่ะไอเวียมาน่ะเออค่ะมาค่ะมา ไอเวียไอเวีย มาอีกมืดได้ ไอเวียไอเวีย จะซิมาแล้วบ้า ไอเวียสิมา รู้สึกว่าสติสติสแตก
ๆไอเวียสิบกล้ามาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะโรงหนังมีคนอยู่ประหลาดที่เขาเสียงดังบอ
เสียงไม่เข้า
จะรบกวนเพิ่นเสียงบ่ข่าวมันบอ
ค่ะ
เออเอาต่อซะเอาเอาไอวีคอยฟอนหาไอวีอยู่เร็ว
ไม่เป็น
ๆจะไอวีมาตอนใดน้องแอน
เดี๋ยวก็มาค่ะพี่หน่วย
แมนบอตอนนี้ลงลงเครื่องได้ยัง
แมน กำลังค่ะกำลังกำลังลงเครื่อง
ค่อยตื่นเต้นค่อยปวดเยี่ยวเยี่ยวค่อยเหนียวละตอนนี้ไอวีมาเร็วๆแล้วค่อยปวดเยี่ยว เอาขอบคุณค่ะขอบคุณแอดมินหลายๆค่ะ ฟอดแล้วหอมหอมปากหอมคอนะคะ อ่ะเราจะเข้ามานั่งเพราะว่าอันไม่ใหญ่เมื่อย
นั่งก่อน เชิญนั่งค่ะพี่นุ้ย
ไม่ใหญ่ ค่ะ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  โอ้ย
อุ้ยมีเพลงด้วย
ถ้าจะซักไส้ทักทายเศร้าเศร้าเสียวยังเป็นอาการหมดยี่สิบสี่คนแล้วนะคะนี่ ยี่สิบสี่คนแล้วนะคะ
อืม
เมื่อนี้เขาจะว่าแบบ international ทั้งคลิปเลยนะคะเนาะเมื่อนี้
สุดเท่ากับแบบอินเตอร์แห้ง่
แม นเอเชียนเด้อ
สุดงาม
อาเซียนนะคะสบายดี นะคะ มาน้องแอนมันสวัสดีทักทายเศร้าเสียวพร้อมกันค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเศร้าโซเชียลนะคะของ Sunee Tower เขาบอกละกันแฟนคลับของ เอส เอฟ นั่นนะคะ เนาะติดตามกันมาเมื่อนี้กับโพสต์ไว้แล้วนะคะสิมาพบพ่อกับหนังดีๆอีกเรื่องหนึ่งจะไป มาบุใด
มืออื่นพี่นุ้ยแมน
มืออื่นนี่แมนบอ เฮ้ยแต่ว่ามือนี่ไอเวียกับสิมาน่ะมือนี่น่ะ
พี่
ข่อยก็โอ้เก็บอาการข่อยก็บ่อยู่ให้จังใดแล้วเพิ่นก็สิมาก่อนมาเซอร์ไพรส์ก่อนแต่จังใดนี่จังนี่นะคะถ้าเสียอยากให้หนีไปไหนนะคะมื้อนี้ไอเวียสิมาในไหลของเฮา แม่นหมอน้องแอน
แมนค่ะ
แบบออกมาตรงๆแล้วก็จะอ๋อ มาอีกผู้หนึ่งแล้วทักทายทักทายคุณกัญชนานะคะขอบพระคุณหลายค่ะติดตามนะคะเมื่อนี้
อืมสองแสนสี่คนแล้ว
ว้ายสองแสนกับอีกสี่คนนะคะเพิ่นก็อยากสิมาเห็นนะว่าไอเวียตัวจริงเนี่ยจะเป็นจังได้ นะคะ ไข่ก็ตื่นเต้นคือกันนะคะ ก่อนที่จะได้ไปพบกับไอเวียเมื่อเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะมาโสกัน
เรื่องหนัง อ
เรื่องหืนังอันนี้
ม อ
นะคะเรื่องอีหยังค่ะน้องแอน
ื ม เลิฟยูโคกอีเกิ้ง
เออ เลิฟยูเข้าอีเก
ก็เป็นหนังเป็นหนังอะไรอย่างก็
ิงนะคะ หนังอะไรมันมันต่อยอดมันต่อยอดมาจากอันละครช่องเจ็ด
<laughs> ซื้ออย่างก็ เรื่องเรื่อง
แมนบอ
ยายีอินเตอร์ผู้บ่าวอินดี้กับยายีอินเตอร์จำซื้อว่าตื่นเต้นผีเวียสีมาบอกว่าออก
เอ อนั่นล่ะ ตอน <laughs> น้ำลายเหนียวเหมือน <laughs> ข่อยเหนียวเหนียวเจ้าน้ำลายเหนียวเนาะ ไอ้วิเห็นนี่ให้เหนียวหมดทุกอย่าง <laughs>
<laughs> นาเริ่มเหนียวแล้ว
จังสี่อันตอนเป็นละครจะส่องเจ็ดนะนะใครเปิดเพลงใครเปิดเพลงนี่เพิ่นเปิดเพลงให้บอกโอ๊ยตายแล้วค่อยอดมาได้
ดังแห้ง แมนตอนรับผีเวียเนาะพี่นุ้ย
ค่อยอดมาได้ค่อยอดมาได้พี่เวียสิมาไม่ได้ค่อยอยากเต้นค่อยอยากเต้นเดี๋ยวพักสักก่อนพักสักก่อนไม่แย่กับเมื่อยสักหน่อย
โอ้ย เมื่อยหัว
จังสี่ตอนอันเป็นละครจะส่องเจ็ดนะ
ดังแห้งผู้บ่าวอินดี้
ค่อยก็ได้เบิ่ง อุ้ยเรตติ้ง เรตติ้งสูงสุดในช่องเจ็ดในปีนี้เลยมันเล่นปีนี้มันบอนะละครเรื่องเนี้ย
แมน ค่ะ
เนาะสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลายอีหลีขนาดอันอีหยังอันมัทุรสโลกงโลกันอันนี้ก็ยังเป็นโรคนะแปลว่าแสดงว่าเศร้าเฮาอีสานนี่มักมวน
แมนชาวอีสาน
และก็มักไอเวียพร้อมตรงนี้ล่ะนะคะพอมันประสบความสำเร็จแบบนี้เพิ่นก็ต่อยอดเนาะน้องแอนมันบอก
แมนต่อยอดเป็นภาพยนตร์
แมนแล้วก็มาที่นี่นะได้เบิ่งหรือยังได้เบิ่งหรือยังชีเซอร์ป่ะนะ
เบิ่งละค่ะ
เป็นจังไดในความรู้สึกเจ้า
ก็เป็น โอ้ยผีเวียรอแห้ง
ค่อยตายได้บ่ค่อยตายได้บ่อายเพิ่นหล่อเอง
อย่าฟัง เด้อเอวสีพังก่อนเด้อเอวสีใส่งานบ่ได้
ค่อยจะตาย เพิ่นบอกตายตายสลบซบสีชมพูน่ะที่เพิ่นว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้มันโอ้ยข่อยคิดในใจนะถ้าได้เวียขาวนี่เขาใส่บ่รอเลยข่อยว่าแม่นบ่คะแอดมินโน่เพิ่นตกเป็นสีผิวแบบนี้อีหลีนะ
แม่สีผิว
ข่อยเคยเห็นเพิ่นเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์อีหยังสักอย่างนี่ล่ะอยู่อันจำบ่ได้บอร์ดใหญ่อยู่เมืองอุบลนี่ล่ะ
คนอีสาน อ
บัดนี้มันโดนแล้วมันประมาณปีสองปีเนี่ยมะป้ายมันซีไอเวียขาว
ืม
<laughs> มานี่นะข่อยเบิ่งแล้วโอ๊ยคือแบบบ่มีเสน่ห์น่ะนะคือเป็นแบบโกนโพนมันเป็นโพนขาวโพนโพนไปเลยน่ะนะ
อืม
น้องแอนไปว่านะคะแมนบอกซะเสียวแมนบอกคะขันแมนกันคอมเมนต์เข้ามาหากันเพราะฉะนั้นไอเวียต้องสีผิวนี่เท่านั้นคือแบบผิวผู้บ่าวผู้บ่าวบ้านเฮาต้องสีแบบนี้สีผิวแบบนี้แม่นบ่คะน้องแอนมักผู้บ่าวแบบใด
ผีเวียนี่แหละ
แมนบอก
คือที่หนึ่งในดวงใจ
โอ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่
<laughs>
นี่ละอุ้ยน่ะไอ้เวียเพิ่นนี่ก็ได้อ่ะบัดนี้นี่เพิ่นว่าเสียงเสียงหัวเราะของความฮักนี่คือเสียงของเฮาสองคนนี่แหละเนาะ
อืม มันก็เป็นเรื่องเล่าวที่ต่อจากละครเนาะเรื่องนี้
เออ เออเออเออ
ก็เป็นเรื่องเล่าวที่บักพ่นก็คือพี่เวียแล้วก็แมม
อ๋อในเรื่องมันบ่
แมมก็เป็นนางเอกเรื่อง
อ๋ อ
ก็เราเป็นละครก็ฮักกันอยู่แล้วมา
เออ
มาเป็นภาพยนตร์กับมักกันแต่ว่าสิมีพ่อตาพ่อตาสิบ่มักพี่เวีย
แม่นค่ะ พ่อตานี่เป็นฝรั่งแม่นบ
แมน่เป็นฝรั่งบ่มักบ่มักพี่เวียก็เลยกีดกันทุกอย่าง
เออ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องย่อแม่นบ่น้องแอน
บ่ แมนเรื่องย่อ
เอาเอา spoil มาโลดเอา spoil มาโลด
ก็บ่มักพี่เวียก็เฮ็ดทุกวิถีทางบ่ให้แต่งงานกับลูกสาวเพิ่นแม่นแม่น
อืม แม่นบ่ก็ต้องเป็น เป็นอุปสรรคที่ว่าว่าไอเวียนต้องฝ่าฟัน
แม่นต้องฝ่าฟันอุปสรรค
เนาะตรงนี้ สาวที่มาเล่นเป็นนางเอกกับสาวที่เซฟานีแม่นบ
นี่แม่น่ ก็เลยพากันหนีเข้ากรุงแม่นหนีเข้ากรุง
บ่ บ่ นี่เขากรุงเทพบ่
พ่อตา แม่ <laughs> พ่อตาก็เสียใจแรงก็กินเหล้า
โอ้ บ่
กินเหล้าเมาแรง
เสียผู้เสียคนไปบอนพ่อตาก็ได้
แม่นแม่น
<laughs> ข้อยสิบอกข่อยเบิ่งอันข่อยข่อยเบิ่งเบิ่งอยู่อัน teaser น่ะตัวอย่างหนังน่ะมื้อนั้นมื้อนั้นมาเบิ่งหมู่หลานไง
อ๋อหมู่หลานมาเบิ่งกับไผคะ
เบิ่งหมู่หลานกับอ้ายกับ กับอ้ายแล้วก็กับน้องอันกับน้องอยู่น้องสาวอยู่เคอรี่ผู้หนึ่ง
กับอ้าย อะอ้ายหลายแรง
เออเคอรี่เคอรี่สั่นหนึ่งตึกซุนี่น่ะนะเออมีน้องอยู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นั่น
อ๋อ โอ้ย มื้อใดก็ส่งฟรีอะนะ
บ่ได้ส่งฟรีลด
ฟรี
สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันอาทิตย์นะคะ
อ๋อลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ อื
สั่นหนึ่งพะน่ะเคอรี่ตึกซุนี่
ม มักส่งเสื้อผ้า
แม่นส่งให้มาส่งวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะลด
ก่อนบ่ายสามเพื่อจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะข่อยโปรโมทให้แล้วเด้อเคอรี่
เปอร์เซ็นต์ <laughs>
มาที่นี่ก็มามาเบิ่งก่อนสิได้เบิ่งอันหมู่หลานแล้วพากันสายตัวอย่างหนังมาได้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาบัดนี้เรื่องอื่นกะค่อยก็เงียบๆได้ค่อยบ่ได้หัวได้หยังเด้
มันเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บค่อยหัวว่าสั่นขับโลก ตัวอย่างซื่อๆเด้เฮ้ยนี่มันม่วนอีหลีน้องแอน
ม่วน
เอ้ยว่ามันแบบมันมุกมันก็บ่ซ้ำไผเออครบทุกรสอีหลีอ้าวผู้ใดเป็นอันผู้กำกับฮู้บ่
มัน มันครบทุกรส ทันอันหยังเกาะหนูก็ลืมชื่อ
อันนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่ธงไส้ประสงค์สันติเพราะว่าอันตอนเป็นละครเพิ่นก็กันเป็นผู้จัดพร้อมแม่นบ่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะอันเพิ่นนั่นกำกับนำพร้อมหรือเปล่า
เออแม่นธงไส้ <laughs> แม่นค่ะแม่นคนเดียวกันเพิ่นก็เอามาเฮ็ด
นี่อืม ภาพยนตร์โดยธงชัยประสงค์สันติเออหรือว่าเพิ่นเป็นผู้จัดให้เด็กเมียเราเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้างนี่เด้อมณีรัตน์ประสงค์สันติ <laughs> สมัยก่อนข่อยมักหลายเมียเราน่ะเล่นเป็นปอบน่ะเจ้าท่านบ่
โอ้ย บ่น่าสิ
ปอบหนึ่งปอบสองหอดปอบสิบสี่น่ะแล้วเล่นเป็นปอบได้เมียแล้วนะ
<laughs> บ่ทัน
ตัว ตัวสูงสูงเมียแล้วน่ะตัวสูงแห้งไม่ใช่ว่าร้อยแปดสิบอะไรนะผู้ใหญ่ท้องไส้เดี๋ยวประมาณสูงร้อยหกสิบนี่แหละเพราะเราไปน้ำกันก็ซ้ำบ่เอ่ยกับเจ้าไปน้ำกันนี่แหละ
อืม <laughs>
หักกันเด
เขาสิว่าหนูเป็นเอื่อยพี่หนุ่ยเด้อนี่เอื่อยกับน้อง
เออ เป็นหยังดอกมันหันหลังกับเจ้าจักสันหันหน้ามากับมันอีแม่คือกันนั่นล่ะ
<laughs>
เราเป็นปอบแล้วล่ะมีปอบยิบน่ะ
อืม
เป็นปอบตลกแล้วน่ะเป็นปอบตาย่าน
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีคือกันได้นี่แมน
แม่นบอกแม่นเรามาเป็นปอบอีกสละบอกเรื่องเนี้ย
บ่แมนต้องมาติดตามเบิ่งมืออื่น
หน่อหน่อหน่อเสื้อไฟ
บ่อยากเว้าหลาย
อันนี้เจ้าก็เบาหลายได้เอ่ยว่า
เว้าหลาย
จะปล่อยหลายแล้วเอ่ยว่า
<laughs> สปอย
เอาจ้ะเลยคันไผอยากเบิงมืออื่นนี่ว่าจะได้โอ้โอ้ผู้ใดทักทายมาค่ะนี่คุณนิ้งคุณนิ้งโอ้นิ้งหนองว่าตายหมูข่อยได้นี่หมูข่อยได้นี่
หัวเราะอร่อยมากเราต้อง
สวัสดีหอยหอยหอยคุณนิ้งหนองอันนี้ไปอยู่อังกฤษนะคะเป็นแม่บ้านอังกฤษผู้ดีอังกฤษนะคะอันนี้
อื ม
โอ้ตายแล้วน่ารักจังหัวเราะอร่อยมากขอบคุณหลายมูค่ะมูฟังภาษาอีสานหูเรื่องบ่ล่ะ โอ้เพราะว่ามื้อนี้มูอินเตอร์เด้
พี่เวียพร้อม
ไอเวียสิพร้อมแล้วบ่ เดี๋ยวนะ
มามาลงเลยเนี่ย
เฮาอันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไอเวียนะอย่าฝ่าวมา
ให้เราให้เรากินข้าวกันนะ
เออเออเพราะว่าเราลงเดี๋ยวเรามาพักที่โรงแรมโซนี่จะก่อนเป็นบอแล้วก็สิมาเฮามาเว้าเรื่องอันนี้เฮาไอเบิร์ดแล้วเรามาตอนสุดท้าย
อืม
ไอเวียนะไม่เฮาได้บาบา ได้กรีดแล้วก็มาก็แต่งเลย เพราะว่าจะจะแต่งตัวมาเพื่องานแต่งของเอ๋ยกับไอเวียแม่นบ่
แมนเอา <laughs> จัดอยู่ใส่ค่ะนี่
เอาโรงแรมโซนี่แก่นตี
โอ
จองไว้แล้วอย่าบอกเบลล่าเด้อเรื่องนี้อย่าบอกเบลล่าเอ๋ยขอล่ะ
้ย
มือนี่เป็นวันของเอ๋ยเข้าใจบ่ โปรโมทโปรโมทมืออื่นผู้ใดสิเบิ่งอัน หนังเรื่องนี้ Love You โคอีเกิ้งมามาพบมาพอไอเวียนี่ รอบแรกมืออื่นวันแรกทั่วประเทศนี่รอบแรกจักโมง
รอบแรกก็สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงแม่นบ่มีจักรอบ
ใช่แม่เริ่มต้น มาก็จะประมาณเจ็ดแปดรอบจนฮอดประมาณสองทุ่ม
อ๋อ บ่ค่ะ
แม่รอบสุดท้ายกับสองทุ่ม
เออโอ้โอ้ก็ดึกอยู่นะโอเคอยู่โอเคอยู่มาพบมาพอพี่เวียได้
เด้อ สองนี้ก็เด้อก็ได้แค่นี้ <laughs> รอบเด้อ
เพราะว่าก็ต้องอยู่ในมาตรการความปลอดภัยจังสันจังสี่เนาะ
แมน แมน
นอกจากนั้นแล้วอ่ะเจ้ามีอีหยังขายแน่
ตอน ตอนนี้เว้ย เอฟ ซี เอฟ ซี พี่หนุ่ยต้องการให้กาแฟสองแก้วห้าสิบห้าบาทกลับมา
จังใด แมนบอกคะ เออเออ
ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว
เอ้ยก็ต้องการคือกัน โปรโมชั่นพิเศษของ เอ เอฟ
แม่นะคะกลับมาสองแก้วห้าสิบห้าบาทคือเก่า
แม่นบอ แต่ว่าแต่ว่าโปรนี่เนี่ยจะเฉพาะกาแฟเท่านั้น
แม่เฉพาะกาแฟเท่านั้น
แม่นบ่คะโอ้ยกาแฟกับพี่นั่นแหละน้องแอนบอกเลย
แม่นแสบแห้ง
สองแก้วห้าสิบห้าบาทกตกแก้วละยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะ
แม่นแม่นยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถือแห้ง
เจ้าเอาบอแอนมินเอาบอเจ้ากินกาแฟบอ
<laughs>
เออ
อย่าคือพี่หนุ่ย
เจ้าคือมาจัดมา เจ้าคือมาจัดมาเมื่อนี้ เจ้ามัวแต่ตื่นเต้นกับไอ้เวียแม่นบ่เจ้าลืมจัดมา
อย่า ย่านพี่หนุ่ยบ่นอนมื้อนั้นก็ว่าสองคืนบ่ได้นอน
เอ้ยดีเอ้ยดีทั้งตีสามมื้อนั่นน่ะเอ้ยกินอันลาเต้
เอื้อยบ่ ว่า
ปกติเอ้ยจะเป็นคนกินซ่านะแล้วซ่านมเย็นจ้ะนะมื้อนั้นเอ้ย
อื มแต่กาแฟบ่กินเนาะกาแฟอีน
อยากสิลองอันลาเต้กาแฟลาเต้ เอส เอฟ จักหน่อยสิเพราะเขาบอกว่าลาเต้มันอ่อนสุดอันนี้น่ะ ซัดเข้าไปกันนั่นล่ะค่ะดีถึงตีสาม
อืม
<laughs> สวดมนต์กะแล้วนั่งสมาธิกะแล้วอ่านหนังสือกะแล้วออกกำลังกายกะแล้ว
บ่นอน
ข่อยตื่นมายังตีสาม <laughs> โอ้ข่อยยังไม่ได้ตื่นแล้วข่อยดีถึงตีสามเออได้นอนซ้ำนั่นอ้าวมีหยังอีกล่ะบัดนี้มีหยังเติมตับ
แล้วก็มีป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นอยู่สันหนึ่ง
อ๋
ก็กลับมาขายคือเก่าแล้ว
อ สันสันหนึ่งก็อยู่อันตรง
ตรงข้ามซูเปอร์มาร์เก็ต
ตรงคาซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยแม่นบ่
แมนค่ะแมนอยู่สันหนึ่งคือเก่า
ป๊อปคอร์นราคาพิเศษของเจ้านั่น
เริ่มต้นห้าสิบบาท
โอ้โห
ถูกแฮง
ถือแห้งและก็แซ่บแห้งข่อยสิบอกเด้อชาวโซเชียลป๊อปคอร์น เอส เอฟ นี่รสชาติมันสิบ่คือไผอีหลีเด้มันสิเป็นรสชาติพิเศษมันสิแซ่บหลายบ่ว่าสิเป็นรสอีหยังแน่
รสคาราเมล
อืมคาราเมลรสหวาน
รสหวาน รสคอนชีส
ยังอีก เออรสชีส
รสเข้ม
รสเข้ม
แล้วก็ รสใหม่ล่าสุดก็เป็นรสหม่าล่า
บ่
แมน
มาเฮ็ดรสทุเรียนเนี่ย สองใจ
<laughs> ทุเรียน
มาทุกคนมักทุเรียนหมดหน้าทุเรียนแล้วเนาะเออค่อยว่ากันให้
แมน
เอส เอฟ ไปพิจารณาสักหน่อยเนาะ
ทุเรียนเนาะโอเคค่ะ
เออว่าสิเฮ็ดรสทุเรียนออกมาจังซี่ก็จะบอกก็จะบอกว่ามันแซ่บอีหลีเด้อเจ้าเจ้าเสี่ยวคันว่าคันว่าเจ้าอันมาซื้อนะซื้อน้ำก็จะซื้อกาแฟจังซี่นะเนาะสองแก้วห้าสิบห้าบาทซื้อป๊อปคอร์นห้าสิบบาทจังซี่เอาเข้าไปกินในโรงได้พร้อม
แมนค่ะเสิร์ฟหัวโลนแมน
แม่นบ่บ่ได้จำกัดเด้เนาะ อ๋อ บ่ได้จำกัดแล้วมันมีคนสงสัยอันนึง ก่อนที่จะพบไอเวียเนี่ยเพิ่นสงสัยว่าคันเฮาอันเฮาสิมาซื้อบัตรอยู่สั่นแบบบ่แม่นสั่นสี่นะสั่นห้าสั่นหกจังซี่ล่ะสั่นเจ็ดจังซี่ที่มันมีเคาน์เตอร์แบบเนี้ยได้บ่คะน้องแอน
ซื้อตั๋วบ่คะ
แม่นแม่นแม่นตัวหนังน่ะ
ซื้อต้องซื้ออยู่สันซีค่ะ
สั่นสี่เท่านั้น
แมนหรือว่าจะซื้อในแอปก็ได้
บ่ อ๋อสะดวกกว่าแม่นบ่
แมนในแอปสะดวกกว่า
คันว่าสมมุติว่าหลงหลงหลงขึ้นมาสั่นหกจังซี่ยังบ่ได้ซื้อสั่นสี่ก็ซื้อในแอปดีกว่าแม่นบ่ล่ะ
แม่ค่ะแล้วก็สแกนทางเขาได้เลยซื้อปุ๊บสแกนเขามาได้เลย
เออก็ต้องลงไปใหม่ เออ ก็สะดวกด
สะดีวก
โหลดหรือยังคะ แอป เอส เอฟ นั้น ชาวโซเชียลโหลดมาซะนะคะเนาะ นิ้งหนองนิ้งหนองอยู่อเมริกาเป็นยังไงตอนนี้อากาศดีป่ะจ้า
อ๋อ ผู้ชมหายเบิดละบ่นี่
บ่แม่นอเมริกาอังกฤษข่อยเว้าผิดขอโทษหลาย
<laughs>
อ่ะ มาบัดนี้ไอเวียจะฝ่าวมาเขาแจกซะก่อน
อยากแจกอยากแจก หรือสิให้ไอเดียมาแจกเนาะ
แจกซะก่อนนะคะ ไอเวียมาแจกบ่ โอ้ยแต่ว่าสบ่มีสติในการพูดคุยในการไอเวียมาแล้วก็จะว่าจังใดเจ้าการ
อืม
control เองแล้วกันเนาะน้องแอนเนาะอ่าได้ได้เวลาไอเวียหรือยังคะเจ้าเจ้าเสี่ยวกะเหลืออยู่ เจ็ดพัน จาก สองหมื่นสี่ คนนะเมื่อกี้นี่ <laughs>
แจกก่อนบ่ย่านตื่นเต้นพี่เวีย
เอออ่ะอ่ะอ่ะแจกก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่เวียมาสติแตกไปสักก่อนนะอ่ะ
คำถาม
ให้เบิ่งสกก่อนค่ะนี่บัตรฟรีหนึ่งอ่ะ มันเป็นกระเทียมไก่นะคะ
หนึ่งฟรีหนึ่ง
แอดมินโพสแล้วนี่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  บัตร หนึ่งฟรีหนึ่งไม่ต้องซื้อนะคะ อันนี้แจกฟรีเลยนะคะ
แมนค่ะ
ได้บัตรนี้ไปใบเดียวนี่มาสองคนเลยค่ะ บัตรแจกฟรีผู้หนึ่งนั่นแหละค่ะบัตรตอนนี้อันวันธรรมดาจักบาทกันนะแม่
ถ้า ถ้าวันธรรมดาก็ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบค่ะ
อ่าแล้ววันเสาร์อาทิตย์ล่ะ
เสาร์อาทิตย์ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบ
เออกันมาว่าธรรมดานี่ร้อยสี่สิบเป็นสี่ก็ซ้ำจ่ายจ่ายเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ
แมนค่ะ
เพราะมันหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตอนนี้ซาเซียวนะตอนนี้อยู่นับกันเจ็ดคนนะบอกว่าอย่าออกไปอย่าออกไป
<laughs>
บอกว่าเสือนะเขาจะแจกโตได้ต่อนี่นะน่ะก็มาแต่เก่าคนนะโอ้โห
มามาจะแจก
มาอีกแม่มาอีกคนนึงเพราะว่ามีสิบรางวัลนะคะ ซาเซียวค่ะพี่สิบรางวัลหักออกสองคนแบบว่าตอนนี้สามสี่เพราะว่าแอดมินกับเบิ้งน้ำพอ หักออกคนพร้อมเด้เพราะว่าติดต่อที่แจกในไหลแล้วนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะมาเบิ้งหนังพีเวียนะคะมืออื่นนี้ วันพฤหัสหนังใหม่เข่าแปดตุลาอ่าน้องแอนผู้ใดสิได้บัตรอันนี้
อืม
บอกกติกามาเลยจ้าในเขามาสิบคนแล้วนี่สิบสองแล้วสิบสองแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแจ็ค
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้บัตรเพิ่นจอบอยู่เพิ่นจอบอยู่นะคะเอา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 กติกาของเฮาคืออีหยังจ๋า
ก็กดไลค์เพจของ เอส เอฟ
จ้า
แล้วก็แท็กหมู่สองคนมาเบิ่งหนังก็รับไปเลย
แท็กหมูสองคนเท่านั้น
แมนที่
คือหน่อยแท้เอาสองคนบอก
สองคนก็พอแล้ว <laughs>
เออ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 โอ้ย เอส เอฟ มันใจดีนะคะ นะคะ
ส่วนหมู่มาเบิ่งหนังมื้ออื่นอยากอยากชวนไผมาเบิ่งก็แท็กชื่อผู้นั้นมาแล้วก็มารับที่ชั้นหนึ่งได้เลย
แมนแมนแมนนี่นี่ จ้า
สิบคนแรกไผได้ไผ
ชั้นหนึ่งเพื่อน
ไผได้ก่อนก็เอาไปก่อน
ชั้นหนึ่งคือประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเสียนเดี๋ยวสิประกาศว่าเกิดสิบแปดนาฬิกาเมื่อนี้เอออะเมื่อแม่นบ่เกินสิบแปด
แมนชั้นหนึ่ง ประชาสัมพันธ์ ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเราจะประกาศถ้าเด็กเข้ามาเร็วอยู่ดอกอาจจะประกาศก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าสิบคนเท่านั้นนะคะนี่ผู้ใด
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่เนี่ยผู้ผู้ผู้ใดมาแชร์ให้นี่ เอส เอฟ มันบอนี่ Movie Club เอส
อยากได้บัตรเบิ่งหนังค่ะกดไลค์กดไลค์เพจเลยค่ะ
เอฟนี่ ปักหมุดให้แล้วนะคะ
ถ้ากดไลค์แล้วก็แท็กหมู่ก็ได้ค่ะ แท็กหมู่มาเบิ่งหนัง
นี่เพิ่นบอกว่าคุณคุณคุณสุราคานางนี่เพิ่นบอกว่าอยากได้บัตรเบิ่งหนังเด็กค่ะ เข้าไปเพจอันของ เอส เอฟ ค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็แท็กหมูสองคนนะคะได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวแอดมินเขาจะประกาศนะคะซิปรางวัลนะคะ อันนี้เขามาโลดเขามาโลดอันนี้เป็นกติกาของเรานะคะง่ายๆเท่านั้นเองสิเดเบิ่งหนังพี่เวีย
ง่ายๆอยากให้มาเบิ่งนำกัน
นอกจากพี่มีพี่เวียแล้วก็จะมีแบบว่า
โอ้ยหลายดารา
ศิลปินดารานะคะมาหลายแห่งแล้วก็โดยส่วนมากนี่จะเป็นเป็นดาราที่เล่นละครอยู่ช่องเจ็ดอยู่แล้วแทบสิมาเมิดซองเบิดละค่ะนี่แล้วก็
อืม สมรักคำสิงห์ก็มา
เออนี่นะมีแต่ผู้มัวนี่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 อันนี้นี่นะคะ
เฉลิมพลมาลาคำอุ้ย
บอกคะ
ศิลปินแห่งชาติ
เฉลิมพลก็มาปะคะแคนใส่ล่ามังกรนะปะคะก็มาเป็นบอเฉลิมพล
แมน <laughs>
นี่แล้วก็มีอันเขาทิพย์ธิดาดินไหมคะนี่
แมนค่ะ
น้องแกมีโกนี่
อืม
นะคะที่เห็นอยู่ในโปสเตอร์นะคะ อันนี้ จังสี่มันตังจานตังจานตังจานนี่นะ
ปอยฝ่ายปะ
บอกเออเออเออคิดชื่อแล้วมาออก คิดแต่เพลงออกจังสี่มันต้องจอน
<laughs>
นี่นะคะอ่ะมาค่ะ
เอ๊ะตอบมาแล้ว
แน่จะคนแล้วตอนนี้จะคนแล้ว
แชร์แล้วค่ะติดต่อรับบัตรที่ชั้นหนึ่ง
เอ อคุณจูเนียร์ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณอันคาซิโอแท็ก มาดูหนังอ่ะแท็กแล้วเนี่ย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 เพิ่นแท็กแล้วนะคะอ่าแท็กเข้าไปในคอมเมนต์
<laughs>
แล้วจากนั้นต้องส่งส่งรูปมัน มักมัน ยืนยันบอกพอไหม หรือจังใด
ค่ะแมนแมน
เนาะเพราะว่ายืนยันที่ว่าแซ่แล้วแล้วก็แท็กมูแล้วจะสิเนาะส่งเข้าไปในหลังจากจบไล่มันไม่ใช่ส่งรูปได้แมนบอกคะยืนยันสักหน่อยเนาะประชาสัมพันธ์ก็สิได้แบบว่า
ค่ะ
เออเข้าใจง่ายนะคะถ้าจะเสี่ยวห้าวอ่ะตอนนี้ก็ ไอเวี
พี่เวีย
ย ไอเวียค่ะ เสียงมวนมาล่ะ ไอเวียค่ะ
<laughs>
อยากเห็นไอเวียอยากพบอยากพ่ออายไอมาได้ยังคะ
ใช่ไหม
ไอเวียไอไอเวียก็มาจอตายไอเวีย ไอกับมาแม่ไอ จูงบ่ไอจูงบ่ค่ะไอไอไม่ได้จอตาไอเวีย
มามา สวัสดีค่ะ
พี่
อ่ะให้พี่ให้พี่เบียร์นั่งก่อน
พี่เวีย โอ้ยขอจุบขอจุบหน้าผากไอเวียได้บ่คะ
สวัสดีค่ะพี่เบียร์ สวัสดีค่ะ <laughs> เบาๆเบาๆนะคะ
ขอจุบหน้าผากได้
เดี๋ยวพี่เบียร์ขวัญกระเจิดกระเจิง
ไอเวียโอ้ ขอพวกไอเวียหน่อยก่อน
<laughs>
ไอไอเวียจะเอียงข้างไรเออหันตรงๆไอเวียหันตรงๆโอ้ กู น้องแอนสัมผัสไอเวียเลยสัมผัสแล้วเลย
พี่เบียร์มองเห็นอยู่ปะคะ พี่เบียร์
ไอ้ก็มาจอตายไอเวียนะคะ เรา
ฟ้าว
ตอนออกไปจะได้จูบแล้ว
เศร้าหัวก่อนเศร้าหัวก่อนที่สัมผัสผีเวีย
สัมภาษณ์พี่เวียร์รอเดี๋ยวเอาไมค์ให้คุณสกอนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ไอเวีย ไอเวียรู้สึกจังใดค่ะได้มาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ
รู้สึกดีแฮงครับ
อุ้ยเมนปะคะ
แม่นครับผม
อากาศข้างบนเป็นจังใดคะไอเวีย
โอ้ยหนาวหนาว
โอ้ย
มืออื่นนี่มืออื่นนี่หนังไอเวียสิสายแล้วอยากจะให้ฝากอีหยังอันแฟนคลับนะคะไอเวียค่ะ
อ่าฝากฮอดแฟนคลับสุขุสุคนนะครับมื้ออื่นมาเบิ่งไอเวียได้ครับ เอส เอฟ Cinema Sunee Tower ครับ
เฮ้ยไอเวียเป็นงานแห้งค่ะ
เวียเสียงรอแห้ง
โอ้ย ไอเวียสิเมื่อเมื่อใด
อ่าว่าสิเมื่อมื้อแลงนี่แหละครับผม
เอาคือเป่าเมื่อใดคะเป่าไปหาผู้ใดคะ
อ่า <laughs> อ่าเบลล่าถ่ายอยู่ครับ
เจ้าอย่าบอกว่าข่อยปวดใจป่านนี้ที่จริงเราจะมางานแต่งเป็นบอกไอเวียกับอันไม่ใหญ่นุ่ย เขาสิแต่งกัน โดยมีน้องแอนเป็นพยานรักเราสองแมนมาขายเวียตอบมาเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าจะเสียได้หู
อ่า อ่าแม่นกับแม่นครับ
เจ้าคือผมปฏิเสธเลยคอยจะถึงแฟนครับจากอารมณ์เนี่ยมัน ขอบคุณนะคะไอเวียค่ะ
คร
ขอัจูบหน้าผากไอเวียเดี๋ยว
บ
น้องสิย่านเด้อยู่หน่อย
บอก เดี๋ยวสิเป็นล่าสิบ้าเนาะมันบอกน้องแอนจะสิมีหยังอยากสิบอกกับไอเวียบอก
บอก
มีหยังบอก
เขินเขินไอเวียแห้งแมนเป็น
โอ้ยเขินหลายมันบอก
เอฟ ซีมาโดน
ค่ะ อันละขอบ่ายเลยนะคะไอเวียค่ะ ขอบ่ายขอขอบ่ายเวียแล้วนะคะไหนบอกให้บ่ายตรงใด ไอเวียบอกมาจะให้แม่ยายหนุ่ยบ่ายตรงใด
อ่าได้ได้ซุหม้อง
แม่นบอก ขอบ่าย เจ้าโซเชียลคอยได้บ่ายหน้าไอเวียแล้ว มือนี่ ขอตายยังสงบจบสีชมพู ขอบคุณไอเวียนะคะ
โอ้ย ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไอเวียอย่าเข้าไปใส่ ฮาซิมา กล่าวล่ากล่าวอำลาเศร้าเสียวนะคะน้ำกันนะคะไอเวียมือนี้นี่กับฝากเลยนะคะมืออื่นพบพอกับไอเวียนะคะ
Love you
Love you เคิกอีเกิลโคกโคก
โคกอีกเกอร์ โคกอี
เอาไม่หนึ่งสองสาม Love you โคกอีเกิงนะคะ
Love you โคกอีเกิง
มืออื่นนี่ใช้เป็นวันแรกวันแรกนะคะรอบแรก
แมนวันแรก
สิบเอ็ดโมงเนาะ
แมนค่ะสิบเอ็ดโมง
แหมจนถึงสองทุ่มนะคะ มื้อนี้เฮาสามคนนะขอบคุณชาวโซเชียลทุกคนทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ในนะคะเนาะเอาเบิ่งหนังกันหลายๆมวนหลายเป็นเป็นหนังที่แบบว่ามวนหลายเสียงหัวเราะได้แน่นอนนะคะส่งถ่ายปีนะคะเนาะผู้ใดอย่าสิมาบายไอเวียแบบนี้
ค่ะ แมนค่ะ <laughs>
กลับมา
เฮ็ดเอง
ก็ใส่ไอเวียอยู่ใน เอส เอฟ นี่แหละค่ะแม่จนเมื่อนี่แหละเดี๋ยวมือจะให้เมื่อเนาะ <laughs> เราสองคนลาไปเลยนะคะเดี๋ยวจะลาด้วยกันนั้นล่ำมวลมวลได้ปะคะไอเวียล่ำเป็นปะคะ
ครับ ครับ
เป็นอยู่นะคะไอไอไอเวียหน้าหน้าเบี้ยวสักหน่อยหนึ่ง
เซิง
<laughs> ล่ำมวลมวลกันนะคะขอบคุณเจ้าเสียนะคะไปก่อนค่ะ อันหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาค่ะ อ่ะเพลงมาเพลงมาอ่ะดัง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 
เอา
เซ่เซ่ เซ่ไอ้วี่ ไปไปแน่
โอ๊ย
ไปกัน